Good morning ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรากำลังจะไป one day trip กันนะ เพิ่งซื้อทัวร์เมื่อเช้าสดๆร้อนๆเลยฮะ แล้วก็วิ่งขึ้นรถเลย
Good morning. My name is Samir, our driver is Senan.
Morning.
At first about our program now, we are going to the south from Baku, 80 kilometers.
ตอนนี้รถเขามาจอดเติมน้ำมันนะเพื่อนๆ
About 90%. But, you know, this very bad for environment.
คืออยากรู้ไหมว่าประเทศที่เขาผลิตน้ำมันเองเนี่ย น้ำมันต่อลิตรเท่าไหร่ ดีเซลนะฮะ 0.80 มานัต ตีเป็นเงินไทยประมาณ 16.29 บาท
Yes, Azerbaijan is one of 48 European countries, but by safety, now we are in third place in
ถูกมาก แต่ ว่าก็แพง สำหรับคนท้องถิ่นนะเขาบอก
Europe.
ตอนนี้เรามาถึงที่แรกนะฮะโกบูสตาน National Park นะ
Anybody there?
นี่เป็นในรอบปีกว่าๆที่ผมซื้อทัวร์มาเที่ยวแบบนี้อีกรอบเพื่อนๆ ครั้งล่าสุดก็คืออยู่ที่อาร์เมเนีย แต่ว่าที่นั่นอ่ะมีแค่คนขับรถให้ แล้วก็พาเราไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะผม แต่ว่าที่เนี่ยมีไกด์ด้วย ผมหนวกหูไกด์อ่ะพูดเก่งมาก พูดตลอดทั้งทาง รู้สึกว่าไม่ใช่ทางนี้จริงๆ รำคาญ <laughs> เอาตรงๆคือเรา
Ladies and gentlemen, please be together.
รำคาญ
Guys, you will have free time, I promise.
ก็ได้อารมณ์ feel เหมือนเราเป็นนักเรียนอีกครั้งฮะ เหมือนมีครูคุม ก็เราจะไปดูภาพวาดโบราณนะผมเพื่อนๆ น่าจะอารมณ์คล้ายๆผาแต้มไหม คือที่ผาแต้มผมก็ยังไม่เคยไปนะ เคยแต่แบบได้ยินชื่อเสียงแบบเนี้ยฮะผม <laughs> แต่ว่าได้มาดูที่ประเทศอาเซอร์ไบจานนะผม คือตอนนั่งมาไกด์บอกว่าบริเวณเนี้ยจะมีงูนะให้ระวังงูแล้วดูสัญลักษณ์เขาเขียนไว้ดิ อันนี้คือไม่ใช่ไส้เดือนนะฮะ นี่คือสัญลักษณ์ว่าให้ระวังงูนะเพื่อนๆ <laughs> It's so cute the sign.
I know. <laughs> It looks like somebody just painted it.
<laughs> It's weird. It's like the worm, <laughs> the earthworm.
Yeah. It's like something that like a kid had drawn.
<laughs> Yeah.
They're like, oh yeah, they're snakes.
<laughs> Where you from?
Canada. And you?
Thailand.
Oh, nice.
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำ
Okay, guys, look at that. Now you can see this picture, this head of bull, this one horn, this head of bull, you see.
ตรงนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะ เขาบอกว่าเป็นรูปแพะ นี่
Guys, please come in.
แพะนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นรูปม้า เนี่ย อันนี้คือม้า แล้วก็จะเข้าไปข้างในถ้ำนะ ถ้ำตรงนี้ก็มีมนุษย์ยุคหินอาศัยอยู่นะเมื่อก่อนเพื่อนๆ
Look, guys, please look at that. Now you can see big bull and on the right, small donkey.
อ๋อ yeah ตรงนี้ก็จะเป็นร่องรอยการกัดเซาะของน้ำทะเล
You see?
เมื่อก่อนตรงเนี้ยจะเป็นทะเลแคสเปียนหมดเลยนะเพื่อนๆ นี่ ดูฮะ คือหลักฐานภาพวาดอะไรแบบเนี้ยมันบ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกว่าบริเวณพื้นที่ตรงเนี้ยเคยเป็นที่ตั้งรกรากของมนุษย์ยุคหินเพื่อนๆ ก็มีอายุประมาณ 5,000 ถึง 30,000 ปีมาก่อนนะ นานมากๆ เราก็จะบ่นๆไปนะ ก็จะเริ่มก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ปกติเราจะเดินเที่ยวคนเดียวดูคนเดียวเรื่อยๆชิวๆอะนะ ก็ไม่ค่อยจะได้รู้ข้อมูลอะไรมาก แต่มากับไกด์ก็ได้ข้อมูล แต่ว่ารำคาญเวลาเขาพูด คือที่อ่านมานะ จะมีภาพวาดตามจุดต่างๆเนี่ยประมาณ 6,000 กว่ารูปเลยนะเพื่อนๆ เยอะมากๆ เนี่ยตามหินอะไรต่างๆเนี่ย เป็นลายเส้นนะ เห็นรูปวัวแล้ว ตรงนู้น ตรงนี้คือรูปวัว วัวตัวใหญ่เลย It not look like the ladies exactly, but how can they know, right?
I feel like they're just shooting in the dark.
<laughs> You need to use your high imagination.
Anybody with a little bit of curves, like
<laughs> How can they know it's like the ladies pregnant? It's weird.
that it's a woman without a head.
<laughs> เพื่อนๆ อันนี้คือเขาบอกว่ามันเป็นรูปอูฐอะ
Meat.
ใช้จินตนาการกันเอาเองนะ นี่ เป็นรูปอูฐ อูฐจริงๆด้วย หัวขา น่า รัก
Guys, last place, I promise.
มีแมวด้วย เฮ้ย งูมันจะไม่กินแมวเหรอ แต่คือไกด์บอกว่าแมวเนี่ยแหละเป็นตัวที่แบบไล่งูนะเพื่อนๆ <laughs> น่าจะล้อเล่น งูมันน่าจะกินแมวอะผมว่า แมวที่นี่ไม่น่าจะเคยเห็นกล้องไหมเนี่ย ฮะ ทำไมตื่นเต้นกับกล้อง ดูความอ้อนเลย <laughs> น่ารัก จริงๆนางอะมาหาอาหาร ไม่มีอาหารให้ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ภูเขาไฟโคนนะเพื่อนๆ ก็จะอยู่บริเวณโกบูสตาน National Park เหมือนกันนะฮะ ภูมิประเทศที่เนี่ยค่อนข้างแตกต่างกับอาร์เมเนียกับจอร์เจียนะเพื่อนๆ คือตรงเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยเป็นภูเขาเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่ภูเขานะ ตรงนี้คือปากปล่องภูเขาไฟหมดเลยนะฮะ มองไปเห็นละเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ อารมณ์เหมือนเป็นบ่อที่เขาผสมปูนก่อสร้างอะ จะเป็นไงวะเนี่ย นี่เพื่อนๆ นี่คือ mud volcano อันนี้คือที่มันปะทุออกมาแล้วมันเป็นแตกแล้วนะ ภาษาอีสานเรียกแตกเหิบ <laughs> แตกเหิบแล้ว
Better.
เดี๋ยวฟังไกด์ก่อน
Now you can see this one mixed from the seawater, clay, a little bit oil, not so much. This eruption result of very high gas pressure, under so much gas.
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะว่ามันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไงนะ เพราะ ว่ามันเกิดจากการหลอมเหลวของหินอัคนีหรือแมกมาใต้พื้นดินนะเพื่อนๆแล้วก็ผสมเข้ากับก๊าซธรรมชาติที่อยู่ข้างล่างดินเนี่ย แล้วมันเกิดแรงดันขึ้นมานะฮะกลายเป็นภูเขาไฟโคลนตรงนี้นะเพราะว่าข้างล่างเนี่ยเมื่อกี้ไกด์เขาบอกว่าโคลนตรงเนี้ยมันดันขึ้นมาประมาณ60กิโลนะเพื่อนๆจากใต้ดินอะ ลึกขึ้นมา ดูดูดูมันผุดแบบนี้ อันนี้คือน้ำมันดิบนะเพื่อนๆเขาบอกว่าถ้าเป็นน้ำมันดิบจริงๆอ่ะมันจะยังไม่เป็นสีดำนะเพราะว่าเขายังไม่เอาไปกลั่นมันจะเป็นสีแบบนี้นะเทาๆดูดูดู ว้า <laughs> ลองจับดูแล้วกันนะ เหมือนโคลนที่แบบอยู่ในซองพอกหน้าเลยอ่ะ ผมเคยพอกหน้าด้วยโคลนเหมือนกันนะโคลนภูเขาไฟอ่ะ ดู เย็นนะ คือมันไม่ร้อนนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่ามันผุดขึ้นมาแล้วจะเป็นเหมือนลาวานะเราสามารถจับได้นะฮะ เนี่ย นี่คือใหญ่มากอ่ะดู ว้า คิดดูว่ามีแก๊สเยอะขนาดไหนประเทศนี้เพื่อนๆมันเลยแบบเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นอ่ะ ประเทศอาเซอร์ไบจานเนี่ยเขาสามารถผลิตน้ำมันต่อวันนะฮะได้800,000 บาร์เรล ต่อวันนะ แล้วก็ ผลิตก๊าซธรรมชาติเนี่ย 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีเพื่อนๆเยอะมากเยอะมากๆเป็นประเทศรวยน้ำมันรวยก๊าซธรรมชาติอีกประเทศหนึ่งเลยแหละแต่ว่า คุณภาพชีวิตของคนก็ยังไม่ดีขึ้นนะผมได้คุยกับ reception ในโฮสเทลนะครับผม คือเขาบอกว่า มันเกิดการคอร์รัปชันเยอะเนาะเพราะว่ามีรายได้เข้าประเทศเยอะแล้วก็ไม่มีคู่แข่งทางการเมืองอ่ะแล้ว ความฝันของคนรุ่นใหม่ที่นี่นะ เขาบอกว่าอยากจะออกไปจากประเทศคล้ายๆไหมคล้ายๆเหมือนที่ไหน <laughs> เขาอยากออกจากประเทศเพื่อไปมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผมนี่ขนาดประเทศที่รวยน้ำมันแทนที่ประชาชนจะได้รับผลประโยชน์ไปด้วยแต่กลับกลายเป็นว่าเป็นกลุ่มคนทางการเมืองที่มีอิทธิพลแล้วก็เหมือนกอบโกย เข้ากระเป๋าตัวเองอะ
Beef with potatoes and the tomatoes. This one, beef with pickles and under sauce, especially.
คือทัวร์เนี้ยเขาไม่รวมอาหารเที่ยงนะเราต้องจ่ายเองนะฮะ
Uzbek plov. This one is
This is Pakistani girl.
rice, beef, garlic together.
I never know that Pakistan people face are also like this because you look,
We look different.
yeah, I never know that. <laughs>
Well, honestly, we're a bit mixture.
Mix, that's why.
Yeah, yeah, yeah.
With what? Mix with what? Iranian?
German, half German, half.
Ah, okay, that's why.
Yeah, yeah, yeah. <laughs> We'll
<laughs> Do you know if I want to order beef curry with rice, how much?
This one,
Yeah, the beef curry, half portion.
Half portion is 4 minutes,
Yes,
and rice full portion is 2 minutes.
2 minutes. Okay, can I have?
Okay.
Yep. This one is beef, right?
Yeah,
Yeah, okay.
คือเขาบอกว่าซื้อทัวร์ที่ประเทศไทยมันถูกนะเพื่อนๆ รวมอาหารเที่ยงด้วยราคาแค่ 400 <laughs> But here expensive. <laughs> So I think it's expensive here. ซื้อทัวร์มาเนี่ย 50 มานัดนะเพื่อนๆ ประมาณ 1,000 บาท ไม่รวมอาหาร ไม่รวมบัตรอะไรด้วย You buy this?
Really good. Just try it.
We've been having it since we are here in Azerbaijan.
Yeah.
It's juice?
Yeah, it's really nice.
Yeah. Drink it.
What is this fruit?
It's quince. Quince.
Quince? I don't know what is this quince.
Quince is, I can show you.
Oh, it's like the syrup. The syrup taste, yeah?
Yeah, a little bit like a syrup.
Yeah.
I mean, if you want, you can
Can we just have the bread?
add water, but
Did we order bread?
It's a good recipe. Bread to chahiye ho gaya na
It's just like the
with everything.
I don't believe that. <laughs> I don't believe that
complimentary bread.
No,
about there was
<laughs>
seriously.
no comment.
Okay, that's very good sense for traveler. Don't believe anything. Just ask first.
Yeah.
Yes, it's very nice. <laughs> Because maybe they're gonna charge us like 10 minutes. <laughs>
For the bread,
Don't believe anyone when traveling. This is half portion, guys. Look.
half portion.
That's why the guy say don't order full portion.
Ah, it's too much.
It's too much. Oh my gosh. This look like biryani.
Mm.
Biryani, yeah.
Mm.
<laughs>
Pulao.
Chicken biryani here 10 manat or 12 manat.
What?
Seriously.
Yeah.
Are you kidding me?
I met an Indian guy. He gonna die if did not eat rice. So he take me there.
Oh my god.
<laughs> It's very crazy. <laughs> So he take me to Asian restaurant and then we observe the food price.
नहीं यार मेरा
ที่ผมสั่งนะฮะ เป็น beef curry เพื่อนๆ เนี่ย ผมว่า culture อาหารของนี้เนี่ยคล้ายๆกับตุรกีนะ เนี่ย
वो भूल गया।
แต่ว่าหอ มมาก
ये इन लोगों ने भी मंगवाया है। सबको ना आलू गोश्त के उसमें।
กลิ่นเนื้อวัวแบบหอมมาก ทำให้คิดถึงอาหารที่บังกลาเทศเลยอ่ะ รสชาติเค็มๆอ่ะ ไม่ค่อยมีเครื่องเทศเยอะ เป็นเมนูวัวที่แบบนี่ฮะทำมาจาก potato นะ แล้วก็ไม่มีเครื่องเทศเหมือนฝั่งเอเชียเราอะนะ รสชาติแบบจืดๆอ่ะ เหมือนเด็กกินอ่ะ ก็อร่อยดี เนื้อวัวกินร้อนๆนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับบังกลาเทศคือเทียบไม่ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่สุดท้ายนะฮะที่เรามาทัวร์นะ Burning Mountain Thank you. What happened? Why they have the music show something?
I hope so. <laughs>
<laughs> นี่บริเวณตรงนี้นะ Burning Mountain มีแค่นี้จริงๆ แต่เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะแบบ burn ทั่วตรงนี้เลยนะฮะ ไฟเนี่ยลุกมาแล้ว 300 ปีไม่มีวันดับนะฮะนี่ แล้วก็คิดว่าน่าจะลุกไปเรื่อยๆ อีกหลายร้อยปีเลยเพื่อนๆดูคืออุ่นมากอะบริเวณเนี้ย <laughs> Very warm.
Nice.
Some people just
Through money.
Yeah, through the money, the coin เนี่ยฮะ บางคนก็โยนเหรียญนะ อธิษฐานหรือเปล่าวะ อันนี้คือแก๊สที่อยู่ใต้ดินนะฮะปะทุไฟขึ้นมานะ Amazing มาก
यहाँ का कोई dance सिखाता है।
You worship the fire, Zoroastrian. <laughs> ร้อนนะเนี่ย คือไฟมันดูเหมือนไปแบบเนี้ย เหมือนเปลวไฟเฉยๆใช่ไหมแต่ว่าเนี่ย แค่มาอยู่ข้างหลังตรงนี้เพื่อนๆ ไฟไม่ได้ใกล้เราด้วยนะ แต่ว่ามันร้อนมากๆเลยอะ <laughs> Amazing อาเซอร์ไบจาน
Durun baxın. Gülümsəmə, bura bax, ora bax, bura, bura. Kameraya bax.
So how is your trip today? Your day trip is <laughs> out of 10, how many?
7.25. Quarter.
<laughs> Seven, seven quarter.
That's a quarter.
<laughs> For me, I give like five.
Yeah. Me too. Me too.
You?
5, 5.
Five?
5.2.
You?
Am I using fancy?
Out of 10.
002.
10 point. How many point you give in this trip?
<laughs> After this, he's thinking.
Yeah, <laughs> I want <laughs> because people เพื่อนๆ ตอนนี้เวลา 6:50 ผมมีนัดกับเพื่อนแคนาดาที่เราเจอกันในกรุ๊ปทัวร์เมื่อเช้านี้นะ ก็หลังจากที่เราได้พูดคุยสอบถามกันนะฮะ เขาก็เพิ่งมาถึงที่ประเทศเนี้ย 3 วันที่แล้ว แล้วก็ถามผมว่าไปเที่ยวข้างนอกยัง ไปเที่ยวเมืองอื่นๆยัง ผมก็บอกว่ายังไม่ไปเลยอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่างั้นไปด้วยกันไหม จริงๆผมนี่แหละบอกว่างั้นเรามาเที่ยวด้วยกันไหม ต่างคนต่างมาคนเดียวฮะ ก็ได้โอกาสอันดีที่แบบจะได้ make friend ใหม่ด้วย แล้วก็ได้มีเพื่อนเดินทางด้วยในประเทศนี้ ก็นี่แหละเพื่อนๆ จริงๆ ทัวร์เมื่อตอนกลางวันเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ ไม่ค่อยประทับใจมากเท่าไหร่ แต่กลายเป็นว่าผมจ่ายเงินไปเพื่อที่จะได้ make friend กับคนนี้ <laughs> ถือว่าประทับใจอยู่ได้ make friend แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ด้วยฮะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรานัดทานดินเนอร์กัน แล้วก็วางแผนเพื่อที่จะแบบเดินทางพรุ่งนี้เช้านะฮะผม นางบอกว่านางมาถึงแล้วอะนางเข้าไปจองโต๊ะแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย Hello, my friend is here.
Hello, welcome. Yes.
Hi, how are you?
Yeah, good.
Nice to see you again.
Yeah. <laughs> I didn't realize you had a camera on. I should have put my makeup on. How was your day? How was the rest of the tour?
It's kind of boring. We always keep complaining everything is expensive and <laughs> สั่งเป็นเบียร์มาคนละขวดก่อนนะฮะ
Really?
อันนี้คือขวดละ4มานะเพื่อนๆ Can I have Guta with cheese?
How many pieces?
Just one.
Okay.
One first in oh yeah.
Yeah, that's perfect. And I'll do the gutab with meat, please.
One piece. Meat.
Yeah, just start. Yes, thank you.
Thank you.
Cheers.
Cheers. Oh, it's nice. Yeah, it's pretty solid. <laughs>
Mm-hmm.
Yeah,
It's quite sweet. I think it's sweet.
it's quite sweet.
You also beer lover. You prefer beer or wine?
I prefer wine,
Why?
but I do like beer, like in social events.
Okay.
<laughs>
<laughs> I can be both.
No, it's
It depends on the country where I visit.
yeah.
<laughs>
Mind you, the beer in Thailand is very good. I like, what is it, the Chang beer?
Ah, Chang.
<laughs> I really like it. I don't know why.
I love Chang beer.
Yeah, it's amazing. <laughs>
The taste is better than this one, yeah?
Yeah, I love it. Yeah.
Yeah.
<laughs> This is very sweet. I wasn't expecting that.
It's sweet.
I was raised in Belize.
Where?
In Belize. It's like you know where Mexico is?
Oh, Mexico.
It's south of Mexico. It's a tiny little country.
That's why you can speak
Yeah. <laughs>
Espanol.
Yeah. Okay, so I want to hear like about your travel, like how you got into this. How do you
Okay, my plan. My plan after this, after I finish Azerbaijan, I will.
Yeah.
Otel?
Oh, hotel.
Otel?
Yeah. ถูก
Whoa!
คือบรรยากาศมันแบบน่ามากางเต็นท์นอนมากเพื่อนๆดูเลย <laughs> Again, again. <laughs>
Ayaz.
Cheers. Ah, yes.
Здорово!
Oh my gosh. Wow. <laughs>